ครับผมก็นะครับเป็น นี่พันเสร็จแล้วนะครับพันเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณยาวประมาณ1 นิ้ว2 นิ้ว3 นิ้วนะครับนี่นะครับผม ก็เป็นตะกรุดนะครับอุปัทยะนะครับ จำนวนจะสร้าง73องค์นะครับมาลงเป็นประวัตินี่คือจะเป็น พันนะครับพันเดิมจากวัดแบบนี้นะครับ มานะครับก็มีอยู่2ขนาดนะครับขนาดหนึ่งก็ เดี๋ยวจะเอามาให้ชมนะครับนี่นะครับดอกเล็กนะครับดอกเล็กก็42ดอกนะครับตะกรุดอุปัทยะนะครับ ก็เสกมา นานแล้วนะครับก็เจอนะครับเจอในช่วงที่ กุ แตกนะครับในเดือนกรกฎาคม 2567 นะครับนี่นะครับมาเทียบนะครับมี2ขนาดนะครับ นี่นะครับจานเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นะครับผม นี่นะครับ นะครับ